ครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนชาว Red Wing นะครับ เอ่ออยู่กับผมน้องแคมป์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแกะอะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันได้เลยนะครับนะครับ เอ่อจาก Red Wing เอ่อ แฟรงก์เฟิร์ตนะฮะก็คือที่แรกว่าจะไปเองนะครับ ก็คือไม่มันสั่งเอาดีกว่าครับ เพราะสั่งวันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้ก็มาส่งพอดี มันจะง่ายกว่าที่เราไปเองนะครับ โอเคครับผมมาแกะดูกันครับว่ามีอะไรข้างใน ให้ดู คือ แกะยากแกะเย็น ตอนเนี้ยเพื่อนๆพี่ๆในกลุ่มหอมสรุปแล้วมันคือเจ้านี่ครับผม กล่องทำความสะอาด รองเท้าของ Red Wing นะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ อันนี้ผมได้มา ในราคา ห้าร้อย ยูโรนะครับ หรือว่า สี่ร้อยเก้าสิบ ผลิตเพียง สองร้อยห้าสิบ กล่องทั่วโลกเท่านั้น กล่องไม้นี่ในข่าวเขาว่าทำมาจากไม้ที่จมน้ำอยู่ในแม่น้ำมิสซิสซิปปีนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันลองไปหาข้อมูลดูเอาเองครับ ผมไม่ได้เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยตรง เอาเป็นว่าผมชอบเก็บเก็บสะสมชุดที่มันเป็น limited อะไรประมาณนี้ครับ ก็มาดูกันนะครับว่ามีอะไรข้างใน นี่ครับ ประมาณนี้ก็จะมีชุดนี้น่าจะเป็นแผ่นจะมีแปรงมาให้ สรุปแล้วเอ่อ ครับผู้ชมมันเป็นละเออ ที่ตั้งโชว์นั้นมาให้เราแน่นอนเลยนะครับ เพราะว่าผมเห็นมันมีฝุ่นอยู่ข้างในด้วยนะครับ เออแต่ไม่เป็นไรครับของแบบนี้มันก็ต้องเก็บสะสมกันอยู่แล้ว นะครับ ก็มี Boot Cream blah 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 นะครับ อืมมาให้ ธรรมชาติสี อะไรอีกเนี่ย รู้เหมือนกันคุ้มว่ะ แต่ซื้อมาแล้วทำไงได้ ชอบครับ พี่ทอมบอกไว้ว่า คำว่าชอบ ไม่มีคำว่าแพ้นี่ก็ยังลบ ยังไงนะแต่คุณผู้ชม เออ มีฝุ่นมีฝุ่นด้วยแบบดึง Boot Cream ตรงนี้ออกมา เนี่ยประมาณเนี้ยยึกแล้วก็ขึ้นมานะ อ่า เบอร์การันตีมาให้ เบอร์ที่สิบแปดนะครับ เต็มสองร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ประมาณนี้จอด โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นนี่มาจากมิสซิสซิปปีด้วยป่ะเนี่ย นะฮัลโหล เต็มไปหมดเลยฝุ่นพระเจ้า ด้วยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกยังไงก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้มีกำลังใจ ทำคลิปต่อๆไปนะครับ อ่าผมลืมไปนะครับอย่าพึ่งนะครับ ยังไม่จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บตัวนี้ก่อนแล้วกัน อยู่นี่แล้ว ผมแกะเรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมสั่งมาจากเบอร์ลินนะครับ หนึ่งอัน อ่า นี่เป็นไงเอ่ยนะ นี่ สีแดงครับ ผมชอบสีนี้มาก อ่า เพราะว่าวันนั้นที่ไปปั๊มที่มิวนิกมา ผมก็ได้ซื้อกระเป๋าพาสปอร์ตสีแดงนะครับ แล้วก็ได้แถม เอ่อ เป็นลูกค้าภายใน ยี่สิบ คนแรกผมได้แถมกระเป๋าตังค์นะครับ ก็ข้างในก็ประมาณนี้ครับ ผมคิดว่าหลายคนคงเห็นมาแล้วแหละ ว่าเป็นยังไงนะครับ ผมมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่มีศอกหนัง เพราะว่าผมไม่ได้นั่นของผมหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ก็เลยมีอันนี้กับอันนี้ เอาไว้จดนู่นนี่นั่นนะครับ จริงๆไม่เคยได้ใช้เลยของพวกนี้ เหมือนซื้อมาไว้งั้นๆนะ ชอบก็เก็บอะครับ อัน เอ่อ อันนี้จำเป็นมาก อ่า มาดูกันเลย เพราะว่าผมใช้งานอยู่แล้ว อันนี้ใช้งานเป็นประจำอยู่แล้วครับ เอ่อ ว่าจะไปปั๊มโลโก้ เอ่อ ตรงเนี้ยครับ ตรงข้างบนนี้ ไม่รู้ว่าจะปั๊มได้หรือเปล่า เพราะว่าถุงมือมัน มันดูค่อนข้างบางนะครับ อืม ให้เทียบกับถุงมือที่ผมใช้ทำงาน เอ่อ พวกที่เป็น เป็นคล้ายๆกันเนี่ยครับ อันนี้มันดูค่อนข้างบางกว่า จะ เพราะว่ามันหน้าหนาวครับ อยู่ต่างประเทศ จะไปซื้อแบบธรรมดามาใช้มันก็ไม่ใช่ป่ะ ผมก็เลยเอาแบบนี้มาครับ มันเป็นสไตล์คล้ายๆขี่มอไซค์ แต่ถ้ามาทำงานจริงๆผมว่าไม่น่าจะรอดนะครับ ซื้อถุงมือสี อันนี้ก็หนังเหมือนกันครับ แต่ว่ามัน มันบางครับ ก็ถ้าจะให้แนะนำผมก็ไม่แนะนำให้ไปทำงานนะครับ ถ้าขับมอเตอร์ไซค์เท่ๆได้อยู่ครับ ใส่ถ่ายรูปได้ครับ แต่นี้ก็คงใส่ทำงานระดับหนึ่ง แต่ว่าจะให้ไปตัดต้นไม้เงี้ยมันก็คงไม่ไหวอะครับ เข้าป่าแคมปิ้งเงี้ยคงแบบไม่ ไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อย work เท่าไหร่ โอเคครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตาม ขอบคุณอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ